ครับก็สวัสดีนะครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีความสงสัยนะครับในเรื่องของพลังงานไฟฟ้ากับพลังงานจากแก๊สเนาะทีเนี้ยที่บ้านผมเนี่ยชอบกินชาบูนะครับทีเนี้ยเรามีคำถามนะครับว่าในระหว่างที่เราใช้ค่าไฟเนี่ยในการกินชาบูเนี่ยนะครับใช้เตา Induction เนี่ยกับการใช้เตาแก๊สเนี่ยในการต้มชาบูกินเนี่ยเราอยากรู้ว่าต้นทุนทางพลังงานอันไหนมันจะแพงกว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเฉลยนะครับแล้วก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ ครับทีนี้เรามาดูการออกแบบการทดลองของผมนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดในการที่ผมจะใช้ทดลองนะครับผมประกอบไปด้วยน้ำนะครับผม น้ำผมจะเติมให้เต็มแก้วนะครับเสร็จปุ๊บในการทดลองเนี่ยผมจะทำการเทน้ำลงไปนะครับใส่ในหม้อและจากนั้นผมก็จะเสียบปลั๊กนะครับให้เตา Induction เนี่ยมันให้ความร้อนกับน้ำจนมันระเหยไปจนหมดนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็จะมีการจับเวลานะครับไปด้วยว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับทีนี้ในระหว่างการให้ความร้อนเนี่ยผมก็จะมีการเช็คตัวปริมาณกระแสไฟฟ้าที่เตา Induction นี้มันกินนะครับเพื่อที่จะเอาไว้คำนวณค่าไฟนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาเทียบกับ การใช้แก๊สนะครับการใช้แก๊สเนี่ยเราก็จะทำเหมือนเดิมครับเราจะเอาหม้อใบเดิมนี่แหละครับ แล้วจากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับพอเติมน้ำลงไปเนี่ยเราก็จะมีการเปิดแก๊สนะครับแล้วก็พยายามควบคุม ปริมาณแก๊สนะครับผมให้มันได้เวลาพอๆกับเตา Induction นะครับผมทีนี้ถัดมา เราจะคำนวณค่าแก๊สยังไงนะครับผม คำนวณค่าแก๊สเนี่ยเราก็มาดูนี่นะครับ อันนี้คือปริมาณแก๊สอยู่ที่250กรัมนะครับเรามาดู ตรงท้ายตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักรวมของกระป๋องเนี่ยก็คือแก๊สรวมกระป๋องอยู่ที่355กรัมแต่ปริมาณแก๊สเนี่ยอยู่ที่250กรัมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูความน่าเชื่อถือของตาชั่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อน อันนี้ อยู่ที่0กรัมนะครับผมใส่ลงไปนะ เห็นไหมครับว่า355กรัมตรงเป๊ะกับกระป๋องเลยนะครับแสดงว่าไอ้ตัวเครื่องชั่งผมเนี่ยน่าเชื่อถือนะครับผม ก็ในระดับหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับการคำนวณค่าแก๊สนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยแก๊สเนี่ยมันจะหนักอยู่ที่250กรัมใช่ไหมครับจากนั้นหลังจากที่เราเอาไปต้มน้ำนะครับเห็นไหมครับเราไปต้มเนี่ยแน่นอนว่าแก๊สมันต้องลดลงนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เราใช้ตอน before ลบ after เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับผมเราก็สามารถที่จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยหาราคาค่าแก๊สออกมาได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคำนวณกันหลังจากที่เราทดลองเสร็จนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น check sheet ของผมนะครับที่เอาไว้บันทึก ข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเวลาในการที่จะระเหยน้ำจนหมดนะครับแล้วก็เช็คกระแสไปด้วยว่าเท่าไหร่เพื่อที่จะเอามาคำนวณค่าไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาทั้งหมดที่ เราพยายามที่จะปรับแก๊สเนี่ยให้มันตรงกับเวลาของการใช้เตา Induction นะครับ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหนักของแก๊ส before แล้วก็ after นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะหาน้ำหนักที่มันหายไปได้โดยการเอามาลบกันนะครับแล้วจากนั้นก็ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่าแก๊สนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มต้นผมจะทำการเทน้ำลงไป1แก้วนะครับผม ตามนี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวจะทำการเสียบปลั๊ก ทีนี้ก็จะมีการเปิดเตานะครับ นี่นะครับ ก็โหมดที่ใช้นะครับก็จะเป็นโหมดหม้อไฟนะครับเนี่ยนะครับ เราก็รอมันเลยครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะเริ่มจับเวลาเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็รอจนมันเดือดจนหมดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อ
อันนี้คือที่1นาทีนะครับผมมาดู โหเตาไฟฟ้านี่มันเดือดไวมากนะครับเนี่ย
ครับทีนี้เรามาดูกระแสที่มันกินนะครับ นี่นะครับ ประมาณ 5.2 แอมป์นะครับ
ครับอันนี้ที่3นาทีนะครับ อันนี้ที่5นาทีนะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คกระแสกัน อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ นี่นะครับประมาณ 5.1 แอมป์นะครับผมประมาณนั้นเนาะ ครับอันนี้ที่7นาทีนะครับ มาดูกระแสนะครับ ประมาณ5แอมป์นะครับผม ครับที่10นาทีนะครับ ครับก็ประมาณ5แอมป์นะครับประมาณนี้อันนี้ที่เวลา12นาทีครับจะเห็นว่าเริ่มแห้งแล้วนะครับเนี่ย มาดูปริมาณกระแสที่มันกินบ้างนะครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ14นาทีนะครับก็สภาพก็ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาวัดกระแสดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ4แอมป์นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่15นาทีนะครับตอนนี้มันก็ใกล้หมดแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูกระแสครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ก็เนี่ยครับมันใกล้หมดแล้วนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวผมขอปิดเตาเลยนะครับ ใช้เวลาไป ทั้งหมดนะครับประมาณ16นาทีนะครับ นี่นะครับสภาพที่ตอนที่16นาทีนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะรอให้มันเย็นนะครับผม รอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่เตาแก๊สนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันเย็นเร็วขึ้นนะครับผม
นะครับ แช่น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอจนกว่ามันจะเย็นหน่อยนะครับ ให้เหมือนกับสภาวะตอนที่เรา test ที่เตา Induction ใหม่ๆเนี่ยมันก็เย็นอยู่นะครับผม
โอ้มันเย็นเร็วมากครับเตานี้ เนี่ยนะครับ มันเย็นเร็วมากครับโอเค นี่นะครับผมเดี๋ยวรอมันไปอีกสักแป๊บนึง นะครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาไป test แต่ตอนนี้ก็เย็นแล้วแหละ
ครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะทำการประกอบเตาแก๊สไว้รอเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับทีนี้เรามาลองที่เตาแก๊สกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปให้เต็มนะครับ นี่นะครับเต็มแก้วพอๆกันเสร็จปุ๊บก็เทลงไปนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะเปิดแก๊สนะครับผมเดี๋ยว ผมเช็คนาฬิกาก่อน อันนี้หยุดไปนะครับ รีเซ็ตไป เดี๋ยวเรา เริ่ม เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ แก๊สติดแล้วนะครับ เนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะจับเวลาไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหมดภายในกี่นาทีนะครับ แต่เบื้องต้นผมจะพยายามให้มันได้เท่าๆกับเตาไฟฟ้านะครับที่อยู่ที่16นาที
ครับอันนี้คือสภาพที่2นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูเวลาที่5นาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการเดือด โอเคครับมาดูเวลาที่8นาทีนะครับน้ำของเราก็เหลือประมาณนี้นะครับ ครับมาดูเวลาที่10นาทีนะครับน้ำของเราก็เหลือประมาณนี้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ 13 นาทีนะครับ น้ำของเราก็ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ผมยังไม่ได้มีการปรับแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมเปิดแม็กตลอดเลย
ครับ มาดูที่เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ มาดูที่ 16 นาทีนะครับ น้ำก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ ผมว่าการปรับไฟของเตาที่ 1,800 วัตต์นะครับ กับตัวเนี้ยนะครับที่ปรับแม็กเนี่ยมันให้ความร้อนใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ ครับ อันนี้เวลาประมาณ 17 นาทีนะครับ น้ำก็เหลือนิดเดียวนะครับ ก็ เราจะหยุดที่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ
ก็เป็นอันว่าเวลาของเตา Induction นะครับกับเวลาของเตาแก๊ส โดยที่ผมไม่มีการไปปรับอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มันต่างกันแค่ 1 นาทีเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันแทบจะเวลาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ตีว่ามันคือเวลาเท่ากันเลยนะครับ ครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่รอคอยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาแก๊สออกมาชั่งน้ำหนักนะครับผม
ก่อนอื่นผมจะไม่ได้ชั่งเลยในทีเดียวนะครับผม ผมก็จะทำการรอไว้สักนิดนึงนะครับผม รอไว้สักนิดนึงก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำการชั่งน้ำหนักนะครับ กระป๋องมันก็เย็นอยู่นะครับ ถ้างั้นผมชั่งเลยดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ผมเซตศูนย์ไปนะครับ ทีนี้ ผมชั่งน้ำหนักครับ
อันนี้ปริมาณของแก๊ส after นะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ย ปริมาณของแก๊สที่มันลดลงก็คือจาก 355 ลดเหลือ 308 นะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันนะครับ ครับ ก็มาถึงเวลาสรุปกันแล้วนะครับ ในการเปรียบเทียบค่าพลังงานของเตา Induction กับเตาแก๊สนะครับ ซึ่งเตา Induction ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับผม และก็เตาแก๊สก็คือใช้แก๊สนี่แหละนะครับผม ทีนี้ ในการทดลองเนี่ยเราเนี่ยทำการเติมน้ำเข้าไปเต็มแก้วนะครับ แล้วก็เทลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็จากนั้นให้ความร้อนจนกว่าน้ำมันจะระเหยหมดไปนะครับผม ซึ่งของแก๊สเองก็เหมือนกัน ก็คือแก้วแก้วเดิมนะครับ เทลงไปในหม้อแล้วก็ เปิดแก๊สสูงสุดนะครับผม แล้วก็ระเหยน้ำออกไปนะครับ ซึ่งผลสรุปก็คือว่า ในฝั่งของ Induction ก่อนนะครับ เตา Induction เนี่ยผมจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 16 นาทีในการระเหยน้ำออกไปทั้งหมดนะครับผม ซึ่งในการคิดค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยผมคิดเป็น 2 ช่วงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงที่1เนี่ยมันกินไฟใกล้เคียงกันนะครับผม มันจะประมาณ 5 แอมป์ หลังจากนั้นช่วงที่2เนี่ยน้ำมันเริ่มลดระดับลงไปนะครับผม การกินไฟเนี่ยจากที่สังเกตเห็นมันจะต่ำลงนะครับ ซึ่งผมก็ average 6 นาทีหลังนะครับ6 นาทีหลังก็ตั้งแต่ 10 นาทีที่ 10 ถึงนาทีที่ 16 นะครับ จะ average อยู่ที่ 4.45 แอมป์นะครับ ทีนี้ในการคิดค่าไฟเนี่ย ผมคิดออกมาแล้วนะครับ ได้ 1.34 ซึ่งรายละเอียดในการคิดเนี่ยผมเอาไว้ข้างล่างให้แล้วนะครับผม ทีนี้เรามาดูที่การใช้แก๊ส การใช้แก๊สเนี่ยผมเปิดที่ maximum เลยนะครับ ตลอด 17 นาที โดยไม่มีการปรับหรือ ปรับเพิ่มลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้เวลา 17 นาที ซึ่งมันใกล้เคียงกับของ เตาไฟฟ้านะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูในการที่ผมจะคำนวณ ค่าพลังงานเนี่ย ผมก็ เอา แก๊สนะครับผมไปชั่งน้ำหนัก before ก่อน before เนี่ยก็คืออยู่ที่ 355 กรัมนะครับ หลังจากที่เราใช้แก๊สในการระเหย น้ำให้หมดหม้อตรงนี้นะครับผมเป็นปริมาณ 1 แก้วเนี่ย ปรากฏว่ามันใช้แก๊สเราก็เอามาชั่งนะครับ เหลืออยู่ 308 กรัมเนี่ย แสดงว่ามันหายไปอยู่ที่ 47 กรัมนะครับ อ่ะทีนี้แก๊สหายไป40 47 กรัมเนี่ยเราคิดเป็นบาทได้ยังไง ก็แก๊สเต็มกระป๋องเนี่ยมันอยู่ที่ 250 กรัมใช่ไหมครับ โดยที่กระป๋องเนี่ยมันขายอยู่ที่ 45 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า 47 กรัมที่หายไปเนี่ย มันก็คิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือใช้เงินไป 8.46 บาทนะครับผม เพราะฉะนั้นค่าแก๊สตรงเนี้ยที่เราใช้ในการระเหยน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะเท่ากับ 8.46 บาท ดังนั้นนะครับผม การใช้เตา Induction เนี่ยมันก็จะประหยัดกว่าการใช้แก๊สนะครับผม ซึ่งถ้าเราคิดเป็นพลังงานแล้วเนี่ยมันแค่ ถ้าใช้ไฟฟ้านะก็แค่ 15.8%นะครับของราคาแก๊สเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างของค่าพลังงานบ้าง ความแตกต่างของแก๊สกับของค่าไฟฟ้าเนี่ยต่างกันตั้ง 7.12 บาทนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยใช้เตา Induction นะครับ ค่าพลังงานที่ลดลงเนี่ยจะเท่ากับ 84%เลยนะครับของตัวแก๊สนะครับผม ดังนั้นก็ในการกินชาบูครับ ผมก็สรุปผลได้แล้วนะครับผมว่า งั้นผมก็จะใช้เป็นเตา Induction แทนเตาแก๊สนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ถ้ามีคำถามใดๆ หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ